นะฮะเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อก็คือกรณีของการประกาศแนวเขต อุทยานแห่งชาติทับลานใหม่แล้วก็จะมีการเพิกถอน ในส่วนของที่ดินนะครับซึ่งอยู่ในแนวเขต ที่จะมีการประกาศใหม่ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนมีนาคม 2566 จนเป็นประเด็นเมื่อวานนะครับ #เซฟทับลานขึ้นอันดับหนึ่ง ไล่เรียงไปนะครับเมื่อวานเราได้มีการพูดคุยกับทาง เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับคุณภานุเดชเกิดมะลิน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่คุณภานุเดชบอกไปถ้าดูตามแผนที่นะฮะ คือแผนที่เนี่ยการประกาศแนวเขตอุทยานเนี่ยทับลานเนี่ยจะมี2แนวเขตก็คือปี 2524 แนวเขตสีแดงแล้วก็ปี 2543 แนวเขตสีน้ำเงิน การจัดกลุ่มราษฎรที่อยู่ในพื้นที่นะครับสีเหลืองเนี่ยเป็นกลุ่มดั้งเดิมที่อยู่มาตั้งแต่ เกิด นะครับพื้นที่ป่า พร้อมๆกับป่ากลุ่มสีน้ำเงินเป็นกลุ่มที่ระบุว่าเป็น กลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของสปก.นะครับ ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทางเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรให้ข้อมูลกับเราไว้ก็คือ กลุ่มที่ถูกดำเนินคดีอยู่ แต่ว่าถ้าดูตามแนวเขตนะครับที่จะมีการควบคุมเขตอุทยานแห่งชาติทับลานปี 2543 เนี่ย ปรากฏว่า แนวเขตสีน้ำเงินเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมด นะครับ นั่นหมายความว่า กลุ่มสีเทา นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีเทาเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ทำ ไม่ใช่แบบสีดำเลยนะฮะสีเทาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ย จะถูก รวมอยู่ในเขตที่มีการเพิกถอนด้วย แล้วจะกลายเป็นว่าความกังวลก็คือการดำเนินคดีในขณะนั้น จะเอาผิดได้ต่อหรือไม่เจ้าหน้าที่รัฐจะถูกฟ้องกลับหรือไม่ นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่มีการถกเถียงกันในสังคมวงกว้างณขณะนี้แต่ว่า เมื่อวานนี้ฮะอ้างอิงข้อมูลจากไทย PBS ออนไลน์นิดหนึ่งเมื่อวานไทย PBS ออนไลน์นะครับ โทรศัพท์สอบถามกับทางคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับ บอกว่าช่วง 4-5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นในพื้นที่ ปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน 265,266 ไร่ ในจังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรี เหลือในระบบออนไลน์ซึ่งจะสิ้นสุด 12 กรกฎาคมนี้การดำเนินการรับฟังความคิดเห็นเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายตามมติครม.หากแล้วเสร็จทั้งสองช่องทางเนี่ยกรมอุทยานจะสรุปเสนอต่อคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติซึ่งคาดว่าจะเสนอให้พิจารณาได้เร็วสุดน่าจะเป็นเดือนสิงหาคมนี้ หากประมวลข้อคิดเห็นแล้ว แล้วเสร็จนะครับคาดว่าอย่างช้าภายใน 1-2 เดือนจะสรุปให้คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ มีมติชี้ขาดเพิกถอนป่าทับลานแต่ยังไม่มั่นใจจะเพิกถอนป่าถึง 260,000 ไร่หรือไม่ คุณอรรถพลบอกว่าที่ผ่านมามีกระแสวิจารณ์นะครับกรมอุทยานว่าไม่มีท่าทีคัดค้านการเพิกถอนป่าทับลาน 265,266 ไร่ยืนยันว่า กระบวนการต่างๆยังไม่สิ้นสุดและการรับฟังความเห็นครั้งนี้จะนำมาประกอบเหตุผลให้บอร์ดอุทยานพิจารณา แต่จะไม่ใช้การแก้ปัญหาที่ดินในพื้นที่ ทับลานแบบเหมาเข่งอย่างที่นักอนุรักษ์กังวลเด็ดขาด เพราะก่อนหน้านี้กรมอุทยานแยกและกำหนดรูปแบบของที่ดินทำกินในป่าทับลานไว้ 3 กลุ่มชัดเจน โดยเฉพาะกลุ่มรีสอร์ทกว่า 400 แห่งที่ติดในคดี จะต้อง ไม่ได้ครอบครองที่ดินป่าอนุรักษ์ คดีรีสอร์ท 400 กว่าแห่งในป่าทับลานเนี่ยยังยึดกฎหมายเดิมคือเป็นผู้บุกรุกต้องดูคุณสมบัติเป็นหลัก คนละส่วนกับการเพิกถอนที่นะครับ เพิกถอนที่ส่วนข้อกังวลหากมีการเพิกถอนป่าทับลานได้จะถูกใช้เป็นโมเดลกับป่าอุทยานอื่นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทย PBS ออนไลน์บอกว่า แต่ละพื้นที่มีปัญหาแตกต่างกันไม่สามารถใช้โมเดลเดียวกันได้แน่นอนส่วนที่เลือกทับลานเป็นแห่งแรกเพราะได้ผ่านการตรวจสอบตามมติครม.ปี 2543 ไว้แล้ว ส่วนกรณีที่มูลนิธิสืบนาคเสถียรเตรียมยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สัปดาห์หน้าเพื่อขอให้มีการพิจารณากระบวนการเพิกถอนพื้นที่ดังกล่าวรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจะต้องถูกเชิญเข้ามาให้ข้อมูลยืนยันว่าไม่ควรแก้ไขเพิกถอนแบบเหมาเข่ง อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้ข้อมูลไว้ กับไทย PBS ออนไลน์นะครับแต่ว่าเพื่อความชัดเจน เดี๋ยว พูดคุยกับกรรมาธิการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันดีกว่าเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นจุดที่ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียร จะไปยื่นเรื่องให้มีการดำเนินการตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย คุยกับดร.พูนศักดิ์จันจำปีฮะ ประธาน คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันว่าจากนี้จะดำเนินการยังไงตอนนี้ดร.อยู่ในสถานสตรีมเข้ามาสวัสดีครับดร.ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเสกสมครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทับลานตอนนี้กรรมาธิการที่ดินมีการหารือกันยังไงบ้างหรือยังครับ
ครับ ในส่วนของกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในตอนนี้นะครับ เราได้มีการพูดคุยกันเป็นการภายในในบางส่วนนะครับแล้วก็ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งทางเราก็จับตา ดูอยู่นะครับว่าทาง รัฐบาลและก็ทางหน่วยงานเกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนเนี่ย จะดำเนินการอย่างไรสำหรับในการแก้ปัญหาในนี้นะฮะ เราในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราก็มองว่าเราก็ควรที่จะ เข้ามาร่วมตรวจสอบนะครับเพื่อสร้างความกระจ่างให้กับทางสังคมเราด้วยเช่นกันณตอนนี้นะครับต้องเรียนว่า วันพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการ การที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณานะครับซึ่งการพิจารณาเนี่ย ต้องเรียนว่าจะเป็นการพิจารณาว่าจะรับเรื่องนะครับร้องเรียนเรื่องนี้นะครับเข้าสู่การพิจารณาในวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับหรือไม่ซึ่งโดยผมคิดว่าคงต้องเอาเข้าสู่กรรมาธิการก่อนเพราะว่าเดิมทีนะครับวันที่ 17 กรกฎาคมเนี่ยเราก็มีเรื่องการประชุมเรื่องอื่นซึ่งวางโครงกันไว้อยู่แล้ว แต่ในกรณีเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเราก็เลยต้องขอมติในที่ประชุมนะครับเพื่อที่จะ นำกรณีทับลานเนี่ยเข้ามาสู่การพิจารณาก่อนในวันที่ 17 กรกฎาคมครับ
ครับนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็พรุ่งนี้จะเสนอเรื่องนี้เพื่อให้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลในวันพุธหน้าถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับครับในมุมมองของท่าน ดร.มองยังไงไหมครับเพราะว่าถ้าดูจากแผนที่เมื่อสักครู่เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูแผนที่คือแผนที่เนี่ยเมื่อวานผมคุยกับทางเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรเขาบอกว่าเดิมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีการจัดออกเป็น3กลุ่มสีเหลืองก็จะคือกลุ่มที่อยู่ดั้งเดิมละกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยเป็นกลุ่มสปก.แต่ว่ากลุ่มสีเทาเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่กำลังถูกดำเนินคดีและมี ปัญหาข้อพิพาทกับทางภาครัฐ แต่ว่าถ้าดูแนวเขตที่ประกาศออกมาใหม่เนี่ยกลายเป็นว่า กลุ่มสีเทาเนี่ยจะถูก ประกาศเพิกถอนด้วยนั่นหมายความว่าอ้าวแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงแล้วคนที่เคยถูกดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้จะไม่มีความผิดหรือเปล่าท่านมองยังไงฮะ
ครับผมคิดว่าเรื่องนี้นะฮะค่อนข้างที่จะเป็นข้อห่วงกังวลของภาคประชาชนจริงๆส่วนตัวผมเองด้วยนะครับก็มีความห่วงกังวลเหมือนกัน จากที่เราเห็นนะครับมันจะมีทั้งหมด3กลุ่ม นะครับกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มชาวบ้านที่อยู่มาก่อนแล้ว
อืม
นะครับก่อนที่อุทยานเนี่ยจะประกาศเขตในปี
อา
124 และกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่
ครับ
เรียกว่าได้รับสิทธิ์ตามสปก.เดิม นะฮะ
อืม
และก็กลุ่มที่3เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีคดีอยู่ซึ่ง
อืม
ถ้านับรวมทั้ง2จังหวัดก็คือทั้งปราจีนและก็ทางนครราชสีมาเนี่ยมีร่วม500คดีนะครับ
อืม
ซึ่ง ผมมองว่าในการพิจารณาครับต้องแบ่งเป็น กรณีกรณีไปซึ่งก็จะเห็นได้ว่าใน การพิจารณาในวันที่17นะครับถ้าทางกมธ.เราเนี่ยเห็นชอบเราก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละกลุ่มนะครับจะต้องได้รับการพิจารณาแตกต่างกันนะครับซึ่งผมว่าการพิจารณาแบบเหมาเข่งเนี่ย
อืม
มันจะเกิดความผิดพลาดได้แน่นอนเพราะว่าคดีความก็ยังมีอยู่ที่ศาลนะฮะ
ครับ
400-500 คดีผมคิดว่า
อืม
มันก็ต้องดำเนินการต่อเนื่องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องมานั่งฟังความเห็นของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับที่เราจะเชิญมาซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับก็น่าจะมีทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ
อืม
มีทางสปก.มีทางสคช.นะครับที่ดูเรื่องที่ดินซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ทางสคช.เนี่ยต้องพยายามที่จะเร่งประกาศวันแบบให้แล้วเสร็จภายใน สิ้นปีนะครับหรือภายในปีงบประมาณ67ก็คือภายในกันยานี้ตามที่ทางเลขาสคช.ได้มีการประกาศไว้ และก็ส่วนสุดท้ายก็คือทางผู้ร้องนะครับก็คือทางมูลที่สืบนะครับเสถียรนะครับซึ่งผมคิดว่าทุกกลุ่ม ทุกหน่วยงานเนี่ยฮะ จะได้รับเชิญเข้ามาเพื่อที่จะได้มาชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับประชาชนนะครับได้รับทราบครับ
ครับคือถ้าดูแบบนี้ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าทางหน่วยงานรัฐที่กำกับดูแลทั้งคณะกรรมการอุทยานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกับคทช. ซึ่งมีหน้าที่จัดทำวันแมปดูเหมือนว่าเหมือนกับไม่ได้คุยกันไหมฮะในกรณีแบบนี้
ผมคิดว่าน่าจะมีการคุยกันแล้วนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยผมว่าแบบหรือว่าแผนที่ที่
อืม
ซึ่งเป็นแนวทั้งเส้นสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยที่ออกมาครับมันคงไม่ได้ออกมาสู่สาธารณชนอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ผมคิดว่า แต่ เราต้องสอบถามทางสวทช.ด้วยเหมือนกันนะครับว่าอันนี้มันคือเป็นตัวสุดท้ายตัว
อืม
final แล้วหรือยังนะครับหรือว่าเป็น ส่วนที่เอามาใช้สำหรับในการรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนนะครับซึ่งทางท่านอธิบดีกรมอุทยานท่านก็ให้ความเห็นไว้ ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับว่า ต้องรับฟังความเห็นของภาคประชาชนก่อนซึ่งทางกรมอุทยานก็ได้จัดไป นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ อันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันที่17นะครับน่าจะเป็นวันที่เราจะต้องช่วยกันหาทางออกช่วยกันเคลียร์เรื่องนี้ให้จบนะครับ
ครับครับดรฮะคืออย่างนี้ฮะคือดูเหมือนว่าเรื่องของการประกาศเขตอุทยานเนี่ย คืออุทยานตั้งทีหลัง แต่ว่า ในกระบวนการต่างๆที่พยายามทำกันมาเนี่ยดูเหมือนว่าน้ำหนักของอุทยานเนี่ย จะทานไหวไหมฮะสำหรับกรณีที่พยายามจะมีการ เพิกถอนแนวพื้นที่เดิมออก
ครับผมคิดว่ามันต้องเป็นรายกรณีนะครับคือตอนนี้ถ้าหาก ต้องเรียนว่าในมุมมองส่วนตัวนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับทางกรรมาธิการใดๆนะครับผมมองว่าหนึ่งก็คือว่าประชาชนที่ อยู่มาก่อนอุทยาน จะจัดตั้งจะประกาศเมื่อปี 2524 ประชาชนเหล่านี้นะครับก็จะต้องมีสิทธิ์ ในที่ดินทำกินตรงนี้อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้ว สำหรับประชาชนในกลุ่มนี้นะครับส่วนในกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีการประกาศของสปก.ซึ่งอันนี้ก็ต้อง ยอมรับนะครับว่า ของสปก.เนี่ยมีการดำเนินการโดยรัฐเช่นกันการที่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือทำ ก็ ซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งในส่วนของสปก.เนี่ยประมาณ 60,000 นะครับคร่าวๆนะครับประมาณ 60,000 ไร่เนี่ยอันนี้ก็ควรที่จะต้องพิจารณาในนามของตัวสปก.ส่วนที่3นะครับส่วนที่เข้ามาครอบครองภายหลังการประกาศเขตอุทยานนะครับซึ่งอันก็คือในกลุ่มที่มีคดีด้วยนะฮะกลุ่มนี้ก็ต้องแยกในการพิจารณาก็ต้องดำเนินการต่อเนื่องต่อไปนะครับอันนี้3กรณี3เคสเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้วนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการที่จะประกาศเขตให้มันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ที่ มีการพูดถึง ในสาธารณชนในช่วงหลังๆเนี่ยครับโดยเฉพาะที่มีการเฉือนถึง 200,000 กว่าออกไปเนี่ยครับ
อืม
อันนี้ครับเลยกลายเป็นปัญหาซึ่งทางคณะกรรมาธิการมองว่าเราควรที่จะต้องเข้ามา รับฟังความคิดเห็นโดยเฉพาะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของอุทยานนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นอย่าง ที่ทางภาคประชาสังคมคิดก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะฮะ
อืม อืม
ครับ
ครับครับมีข้อสังเกตอะไรไหมฮะกับประเด็นนี้ฮะ
คือผมคิดว่าอยากจะให้ทางสังคมครับภาคประชาสังคมเนี่ย ลองพิจารณาข้อมูลให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ในช่วงระหว่างนี้นะครับเราก็จะช่วยภาคประชาสังคมในส่วนหนึ่งเหมือนกันว่าเราจะ ร่วมดำเนินการตรวจสอบเพื่อสร้างความกระจ่างให้กับทางภาคประชาสังคมนะครับทางพี่น้องประชาชนซึ่งหลายๆคนผมเข้าใจดีนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็รู้สึกหวงแหน สภาพป่า ผมก็เช่นกันนะครับเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากรักษาและก็อนุรักษ์สภาพป่าเนี่ยให้กับทาง
อืม
ประชาชน เด็กรุ่นหลังนะครับได้มีโอกาส ได้เห็นสภาพป่าตามโครงสร้างตามแผนต่างๆที่เราได้วางไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับเราก็ต้องมานั่งดูบริบทส่วนอื่นๆประกอบกันไปด้วยอย่างเช่นอย่างที่ผมเรียนมาตอนต้นก็คือ ในส่วนของประชาชน ในส่วนของสปก.นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ชัดเจนเหมือนกันว่าแต่ละคนเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะได้รับ
อืม
ที่ดินทำกินตามที่รัฐนะครับในอดีตได้ดำเนินการ มาหรือบางส่วนที่มีการออกประกาศ เขตอุทยานเนี่ยอาจจะไปทับซ้อนกับพื้นที่ของประชาชนที่เขาเคยอยู่มาก่อนอันนี้ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขาเช่นกันที่เขาจะได้รับ ที่ดินทำกินตรงนี้นะครับซึ่งดังนั้น ไอ้จำนวน 200,000 กว่าไร่ที่ว่ากันเนี่ยมันต้องแยกครับ แยกกันพิจารณาครับแบบเหมาเข่งนี่ผมคิดว่า
อืม
น่าจะเป็นไปได้ยาก
อืมมีความกังวลว่า ถ้าทับลานสำเร็จพื้นที่อื่นๆ อาจจะถูกใช้เป็นโมเดลกันด้วยซึ่งจริงๆพื้นที่อื่นๆที่ มีการพูดถึงกันมากก็คืออย่างเกาะเสม็ดเกาะเสม็ดตอนนี้เป็นชุมชนไปแล้วแล้วก็อยู่ในพื้นที่อุทยานแบบนี้ น่าเป็นห่วงยังไงฮะ
ต้องเรียนว่าในส่วนของเกาะเสม็ดนะครับทางคณะกรรมาธิการ ของเรานะครับกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ก็ได้มีการลงพื้นที่นะฮะเข้าไป หลายครั้งแล้วที่เกาะเสม็ด นะครับแล้วก็มีการทำหนังสือนะครับชี้แจงให้กับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางอุทยานด้วยนะครับเพราะว่าเรามองว่าการที่ จะนำทับลานเนี่ยไปเป็นโมเดลใน นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มองเรื่องเกี่ยวกับว่า ทำอย่างไรนะครับถึงจะให้ในแต่ มีลักษณะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะตัวของเขาเพราะอย่างที่ เกาะช้างก็มีนะครับเกาะเสม็ดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งนั้น นะฮะแล้วก็หลายๆคนหลายๆพื้นที่นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสปก.อย่างเดียวนะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับของธนารักษ์เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลในการแก้ไขนะครับมันจะไม่เหมือนกันของธนารักษ์เนี่ยต้องมีกระบวนการในการ เช่าที่นะฮะ รวมถึง เอกสารสิทธิ์อย่างที่ผมเรียนของทับลานนี่ก็เหมือนกันถ้าหากใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาอยู่มาก่อน เขตอุทยานที่มีการประกาศอันนี้ก็ต้องยอมรับสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานครับ
ครับดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นคล้ายๆข้อขัดแย้งเองกันเองระหว่างหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานรัฐกรรมาธิการเองมีข้อสังเกตอะไรกับการทำงานระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันไหมครับ
ผมคิดว่าทางหน่วยงานรัฐนะครับตอนนี้ ต้องเพิ่มเรื่องของการ สื่อสารซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เราเจอปัญหาจากที่คณะกรรมาธิการเราลงพื้นที่หรือว่าตรวจสอบเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ย ปัญหาหนึ่งปัญหาหลักเลยนะครับก็คือหน่วยงานรัฐแต่ละคนต่างจะทำงานของตัวเองโดยที่ไม่ได้มีการบูรณาการซึ่งกันและกันอันนี้หลายๆเคสเจอทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้
อืม อืม
หรือการเพิกถอนสิทธิ์ของพื้นที่ป่าต่างๆรวมถึง ในเคสของการขอสัมปทานทำเหมืองแร่นะครับบางที หน่วยงาน รัฐบางแห่งนะครับมีความเห็น แต่ก็ไม่ได้ ชี้แจงหรือว่าส่งเข้ากับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะผมคิดว่าปัญหาเรื่องของการสื่อสารระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราทุกคนนะฮะคาดหวังมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยคาดหวังว่าจะมีการ นำ ประเด็นนี้ครับเข้ามาแก้ไขแล้วก็
อืม
ในเรื่องของทับลานก็เช่นกัน รวมถึงทั้งที่เสม็ดนะครับ
อืม
เรากมธ.เราถึงต้องเข้ามาเป็นคนกลางในหลายๆเรื่องนะครับที่จะเข้ามาเป็นคนกลางในการที่จะเอาหยิบยกประเด็นต่างๆข้อร้องเรียนซึ่งมีปัญหา บางทีปัญหาแก้ง่ายๆนะครับเพียงแต่แค่หน่วยงานรัฐ2หน่วยงานเนี่ยเข้ามานั่งคุยกันและก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยเอาประชาชนเป็นที่ตั้งพวกนี้ครับ จะแก้ได้
อืม
ค่อนข้างง่ายครับ
ครับครับอ่ะเอาละครับขอบพระคุณดรนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทราบนะครับว่าเรื่องของการนำปัญหาเรื่องทับลานเข้าที่ประชุมกรรมาธิการการเกษตรสัปดาห์หน้าด้วยใช่ไหมฮะ
กรรมการที่ดินครับที่ดิน
กรรมาธิการที่ดินนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทราบ
ครับ
ความชัดเจนในเรื่องนี้
ครับ
ได้
ครับ
ขอบพระคุณมากครับดรครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับคุณเสกสรรครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
คุณเสกสมขอบคุณมากนะครับและผู้ชมครับขอบคุณครับ
ดร ครับ ครับครับครับ ดร.พูนศักดิ์จันทร์จำปีนะฮะ เป็นประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำปัญหาเรื่องทับลานฮะเข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการที่ดินและสัปดาห์หน้าน่าจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้งส่วนราชการและภาคประชาสังคมเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างที่ดร.พูนศักดิ์บอกไว้นะครับจริงๆเป็น เรื่องของระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกัน นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราได้สัมภาษณ์เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรให้ไว้น่าสนใจ แล้วถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะ คือ เดี๋ยวให้ดูแผนที่ก่อน คือถ้าดูตามแผนที่นะครับทางเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรให้กับเราไว้เดิมเนี่ยสีแดงคือแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานปี 2524 แล้วก็สีน้ำเงินเป็นแนวเขตควบคุมอุทยานแห่งชาติทับลานปี 2543 ที่มีการดำเนินการใหม่นี่แหละฮะ ประเด็นมันอยู่ตรงที่อย่างที่บอก ในพื้นที่สีแดงเนี่ยมันจะมีอยู่3กลุ่ม นะครับสีเหลืองคืออยู่มา ตั้งแต่มีป่าเอาง่ายๆสีน้ำเงินก็จะเป็นในกลุ่มของพวกที่เป็นที่ดินสปก.แต่สีเทาเนี่ยคือกลุ่มที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี นะครับแต่ว่าถ้าไปออกแนวเขตทับลานใหม่ปี 2543 ทั้ง3กลุ่มเนี่ยจะถูกกันออกจากพื้นที่ป่า ประเด็นอยู่ที่อ้าวแล้ว กลุ่มสีเทาล่ะที่เคยถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้ล่ะ ก็จะไม่มีความผิดหรือเปล่า ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าถูกการออกจากพื้นที่ป่าไม่มีความผิดหรือเปล่า แล้วถ้าเกิด คดีจบ เจ้าหน้าที่รัฐจะถูกฟ้องกลับไหม อันนี้น่าสนใจนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐกังวลมาก นะครับ แล้วถ้าเราดูเนี่ยพื้นที่ป่าไม่ใช่เฉพาะมีทับลานฮะเหนือ เขาใหญ่ ใต้ มีทุกจุดครับที่เกิดกรณีแบบนี้ แล้วทางเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรก็ กังวลเหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอด ทุกที่ อ้าวแล้วสภาพป่าจะเป็นแบบไหน ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของเรื่องนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรให้ข้อมูลกับเราไว้ว่าก่อนหน้านี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยมีการดำเนินการตาม กระบวนการขั้นตอนของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ ให้สำรวจสิทธิ์มีการเจรจามีการพูดคุยอะไรต่างๆกับคนที่อยู่นะครับ แต่ปรากฏว่า พอมีคทช.ขึ้นมาคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่า เดือนมีนาคม 2566 เนี่ยมีมติครม.ออกมานะครับไปดูว่ามีนาคม 2566 รัฐบาลไหน มีมติครม.ออกมา ให้ คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติและกรมอุทยานแห่งชาติดำเนินการตามมติครม.อ้าวแล้วใครเป็นคนเสนอล่ะ ถึงมีมติครม.ออกมาซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติไม่ได้เสนอ มันก็เลยเป็นปัญหานี่แหละครับพอคทช.เสนอ แล้วให้มีมติออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าพื้นที่ป่าทั้ง3ส่วนเนี่ย ทั้ง3กลุ่มเนี่ย มันจะถูกกันออกไปด้วยใช่ไหม แล้วกลุ่มสีเทาที่เคยถูกดำเนินคดีล่ะ นี่เป็นความสลับซับซ้อนนะครับที่เกิดขึ้น จากที่ดินอุทยานแห่งชาติทับลานคือคำว่าเซฟทับลานเอาเข้าจริงเนี่ย ต้องไล่รายละเอียดนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเขียนรายละเอียดทั้งหมดจากที่ได้สัมภาษณ์ นะครับ หลายๆกลุ่ม นะครับเพื่อให้คนที่ติดตามเรื่องเซฟทับลานเนี่ยได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นะฮะแล้วก็จะได้ไปสื่อสารกันถูกนะครับเพราะเอาเข้าจริงก็จะมีกลุ่มคนที่ เห็นด้วยกับการเซฟทับลานกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะได้รู้ข้อเท็จจริงกันนะครับก็ฝากกันไว้ขอบคุณคุณปัญชลีคุณการันคุณสุการนะครับคุณคนตจวนะฮะขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามผ่านเข้ามาทั้ง